ไม่เคยฝึกก็ไม่เคยฝึกอะนะ ตือดือเดือไป ครับผม เมื่อกี้เผลอ มาไปครับไปครับ น้องผมเล่นเป็นนางเอก MV จริงเหรอ น้องเยอะจังเลย ไปครับ
กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ ผับปิดแล้วไม่เห็นมาหา
ปิดแล้วไม่เห็นมาค่ะ ไม่เหมาะ
โทรจิกจนมือชา ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง คนคิดถึงเข้าใจ เปล่า รอกินข้าวตั้งแต่6 โมงเย็น เดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น
น้องเดียไงคนเที่ยวอ๋อเหรอคะ
รอเคลียร์ตอนนี้รีบรีบมาเลย ไม่นานก็โทรกลับมา เอาละวะเป็นเสียงคนอื่น
เสียงคนอื่น
ฉันเองแทบล้มทั้งยืน เมื่อเขาพูดมา ขอโทษนะครับ แฟนคุณขอพับ พับพับพับแฟนคุณขอพับ พับพับพับแล้วตอนนี้หลับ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 ไม่รู้เรื่องเลย
หลับหลับหลับ เล ย
แฟนคุณได้น็อก น็อกน็อกน็อกแดกนั่นซัดตับ ตับตับรีบมารับก่อน ค่อยไปเคลียร์กัน เล่นกินไม่ธรรมดา ไม่ผสมโซดา เติมจนเต็มอัตราจุดจบของสุราขอพับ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 ได้เวลาขอพับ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 พั
เธอฮะเอ๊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 ะอะไรนะ
บ
เล่นดีๆมันก็ไม่บอกเลยนะเนี่ยจริงเหรอ ตื้อตื้อตื้อพอได้ยังคะ พอได้หรือยังคะ จบแล้วเนี่ย
กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับผับปิดแล้วไม่เห็นมาหาโทรจิกจนมือชา ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง
ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง
คนคิดถึงเข้าใจอะเปล่า รอกินข้าวตั้งแต่6 โมงเย็น
จบเพลงได้ปะจัดไปค่ะ
เดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น รอเคลียร์ตอนนี้รีบรีบมาเลย ไม่นานแล้วก็โทรกลับมา
นานแล้วก็โทรกลับมา
เอาละเว้ยเป็นเสียงคนอื่น ฉันเองแทบล้มทั้งยืน เมื่อเขาพูดมา
เมื่อเขาคือมา
ขอโทษนะครับ แฟนมึงขอพับ พับพับพับแฟนมึงขอพับ พับ พับตอนนี้เสือกหลับ
โอ๊ยเหนื่อยจังเลยค่ะ ไม่ค่ะเหนื่อย
ไม่รู้เรื่องเลยแฟนมึงมันน็อก น็อกน็อกน็อกแดกนันสัตตับ
ขอช้อนแกง
ตับตับตับรีบมารับก่อน
เหนื่อยอะ เหนื่อยมากนึง
ค่อยไปเคลียร์กัน แฟนมึงขอพับ พับพับพับแฟนมึงขอพับ พับพับพับตอนนี้เสือกหลับ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเล
ไม่เอาช้อนแกงต่อเลยนะคะ
ย แฟนมึงมันน็อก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 แดงนั่นสัต
เหนื่อย แต่ละเพลง
ตับตับตับรีบมา
เหมือนแกล้งแหละ อันไหนอ่ะอยากโดนช้อนแกง
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคานในงานบวชตอนนี้ตึงเข้ามารับกู1669เข้ามารับกูสิเฮ้ยเฮ้ยอยากเป็นอัมพาตเฮ้ยอยากเลือดสาด
เอ๊ะ ถ้าอยากเลือกสาวปากกูหน่อยได้
เบื่อในปกติจิ้มมะม่วงเฮ้ยอยากนอนร่วงอยู่ในไอซียูใครเก่าเข้ามาวัดกูดิใครเก่าเข้ามาวัดกู ว่ะเฮ้ยอยากหลับแล้วไม่ตื่นว่ะเฮ้ย
โอ้ยเจ็บ
เข้ามาซับกูเฮ้ยรีบเข้ามาซับกู เข้ามาจับกูหน่อยดิ
เอาเชิญค่ะ
กูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจับกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจับกูหน่อยดิ
โอ้ยเหนื่อยค่ะเหนื่อยค่ะไปค่ะ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
เอ๊ะ
จับปะโถ
พอแล้วใช่ไหมคะเหนื่อยค่ะ เหนื่อยค่ะเหนื่อยมากเลยค่ะพักค่ะ โอ้ยเหนื่อย ไม่คิดว่าจะเหนื่อยขนาดนี้ เหนื่อยค่ะเหนื่อย
อยากโดนช้อนแกง
ขับปิดแล้วค่ะทุกคน อะไรนะโคโยตี้ไม่ไหวแล้วค่ะโคโยตี้ลง จะให้นอนหลับสบายไง แค่นี้ก็หลับสบายแล้วค่ะไม่ต้องเต้นหนูก็หลับสบาย เชิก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  ไม่ธรรมดา ผมอุตส่าห์นึก ต่อได้อีกหลายเพลงโอ้โหยังจะต่ออีกเหรอสงสารหนูเถอะหนูเหนื่อย พักนิดนึงนะคะไม่ไหวค่ะเหนื่อย นั่งเต้นก็ได้
กูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจับกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจับกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจับกูหน่อยดิ
หน้ามันต้อง energy ได้เดี๋ยววันหลัง วันนี้แค่ท่าเต้นเฉยๆเดี๋ยววันหลัง energy จะมา จริงๆเดือนหน้ามาแน่นอน วันนี้ให้พักก่อนพรุ่งนี้ค่อยต่อโอ้โหพรุ่งนี้บอกว่าเปิดยอดอีกแล้วเหรอคะพี่บอย เปิดยอดบอกว่าสวยๆนะจริงๆนะ เอาแล้ววีเจคือ entertainer วิดพื้นหงายท้องพร้อมยัง นี่แกล้งหนูใช่ไหม แกล้งอ่ะ แกงไม่ใช่ช้อนแกงนะแกงหม้อใหญ่เลย ไหน พี่เสือนะไม่ใช่แมวสวัสดีนะคะ อย่าโดนช้อนแกงอ่ะ พี่เนี่ยแหละจะโดน อย่าจะโดนซอสอะไรนะซ่อมแทงไม่โดนช้อนแกงนะโดนซ่อมแทง
ดนตรี
ไม่โดนจังหวะนี้ดี
1 2 3 4จะถึงที่เฮ เฮ เฮ เฮ
อีเยอีเยอีเย2 ที 8รูใช่ คุ้มสุดๆพูดเลย เหนื่อยอ่ะ
เป็นกุลสตรีที่รัก
สนุกชอบไปฟู